สวัสดีค่ะ ไปดูทองเอกตะลุยสวนผักช่วงที่ผักยังไม่โตกันค่ะ ทองเอก ทองเอก มาแล้ววิกกี้มาวิกกี้มาวิกกี้กินกับพี่ทองเอกเร็ว เอาเลยเอาเลยกินเลย มันเป็นยอดมันไม่บาดปากนะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆกันค่ะ เพื่อนๆคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้เจอกันครั้งหน้าค่ะ Thank you for watching and see you later. กดติดตามเลยค่ะ แล้วเจอกันอีก